ท้อนบางอย่าง เด็กรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยมีการไปคอมเมนต์นะคะแล้วบอกว่าเอ้ยไม่ใช่นะ คุณจะไปกล่าวหาทั้งหมดเลยว่าเด็ก Gen Y เด็ก Gen Z จะเป็น Alpha เองก็ตามเนี่ยไม่รับฟังความเห็นคนรุ่นเก่าไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยยังฟังแล้วก็รับรู้เรื่องของความคิดเห็นของคนรุ่นเก่าด้วยคุณจะเหมารวมแบบเนี้ยไม่ได้แล้วมันก็ไม่ถูกต้อง
นะครับทีนี้พอไปแตะคำว่าพอเพียง
อืม
ซึ่งแน่นอนครับบอกแล้วว่าก็เดี๋ยวเราก็คงจะเห็นอาจจะเห็นการอธิบายว่าเขาหมายความว่าอะไรเขาอาจจะไม่ได้หมายความอย่างที่กระแสสังคมในโลกโซเชียลว่าแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
มีผู้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยแสดงตัว
ครับ
ขออนุญาตนะครับถ้า เอาขึ้นจอนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยนะครับว่าเราจะมี ปกหนังสือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจเอกชนนี่เล่มนี้คุณสมบัติได้บอกว่าผมนี่แหละเขียนเสนอต่อสภาพัฒน์ตั้งแต่เมื่อปี 2550 คุณลองเสิร์ชหาดูยังพบอยู่ในฐานข้อมูลสภาพัฒน์ท่านใดสนใจสามารถดาวน์โหลดมาอ่านได้ฟรีเสียดายอย่างเดียวไม่มีการระบุชื่อผู้เขียนไว้อยากบอกว่าผมนี่แหละเขียนเองทั้งเล่มทีนี้จากโพสต์อันเนี้ยมีคนเข้าไปเม้นแค่นิดหน่อยเองฮะห้าคอมเมนต์
ค่ะ
ในต้นทาง แต่คอมเมนต์ที่ไปเม้นเนี่ยชื่อว่าดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์
ครับ
ดร.อานนท์เม้นบอกว่าอยากให้นายอุดมแต้พานิชได้อ่านหนังสือเล่มนี้คุณสมบัติมาตอบเองฮะตอบว่าอะไรรู้ไหมครับตอบดร.อานนท์ว่าคงอ่านได้แค่8บรรทัดครับ โอ้โห นะฮะอันนี้เรารวบรวมมา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คำพูดที่บอกว่าเอ้ยอยากจะทำตัวพอเพียงเห็นดาราอินฟลูไปปลูกผักทำนู่นทำนี่กูไม่ใช่คนพอเพียงบอกเลย คนก็เลยยกคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนี้เพียบเลยใช่ไหมน้องม่วยคุณสถาพร่
ใช
อย่างเนี่ยผมชอบของอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงนะฮะ
ศาสตราโตอ่อน
บอกว่าที่ผมจะทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ใช่เพราะมีดารามาหอนนะฮะ คิดมานานแล้วว่ามันคือ passive income ชนิดหนึ่งกินเองก็ได้ขายก็ดีแถมปลอดสารคิดมาดีแล้วคือที่ชอบของอาจารย์ศาสตราเนี่ยเพราะเป็นวิธีคิดที่ผมก็คิดแบบนี้
ฮะ
และทุกวันนี้ผมก็ทำแบบนี้นะฮะเสาร์อาทิตย์ผมก็กลับไปพ่อมีที่ดินอยู่นิดหน่อยหลังบ้านเราก็ปลูกผักปลูกหญ้า
ฮะ
นะฮะมีเหลือเอาก็มาแจกพี่ๆน้องๆที่ออฟฟิศก็มาแจก
ครับ
นะฮะไว้กินเอง นั่นคือคำว่าพอเพียงของเราไม่ได้คิดที่จะไปร่ำรวยด้วยการไปทำเกษตรแต่เราคิดว่าเอ้ยเรามีที่เราก็สร้างคุณค่ามัน
ถูก
passive income จากตรงนั้น
ได้
ฮะ
นะครับ
ฮะ
อีกความเห็นหนึ่งนะคะแล้วก็มีการหยิบยกพระราชดำรัสของรัชกาลที่9เนี่ยได้มีการโพสต์มาจริงๆมันเป็นโพสต์ตั้งแต่ปี 2022 คือโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เขาให้ความหมายแล้วก็มีการอธิบายเนี่ยจากที่พระองค์ท่านได้ทรงได้ตรัสเอาไว้เนี่ยคำว่าพอเพียงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหาร